เบิ่งไฟ
ไฟลิเกบ่
ไม่ไหวอย่าฝืน
เป็นอะไร
ยึดอีกแล้ว
<laughs>
ไม่ไหวอย่าฝืน 1.9 LDA ผ่อน 10,000 ฟรีดาวทุกอาชีพ บอกแล้วไม่ไหวอย่าฝืนวัยรุ่น
ทำไมครับพี่
มันก็จะยึดดิ
โอ้
เอาที่พอไหว10,000ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวเอาไปแต่ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน
ผมเงินเดือน 11,000 ครับพี่
โอ้ เหลือเนี่ยเหลือ
เหลือเท่าไหร่พี่
1,000อะนะ
เติมน้ำมันได้เที่ยวหนึ่งพอดีเลย
<laughs> พอไหม
เงินกินผมขอเมียผมได้ครับพี่
พอไหม
พอครับ
มึงอะพอไหมค่างวดอะพอไหม
พออยู่ครับ
<laughs> ไม่ไหวอย่าฝืน วัยรุ่นเตือนไว้ก่อนไม่ไหวอย่าฝืน นะแต่เรื่องเงินดาวไม่ต้องพูด
ทำไมครับพี่
โอ้เดินหอบด้วยเพราะไอเสียไม่ฟรีดาว
โอ้โหสุดยอด
นะแม็กอะแดปเตอร์แปลงมาเป็น5รูล้อล้นๆนิดๆเอาให้มันเทพไงแม็ก5รูกับ6รู5รูมันสวยกว่า
ๆทำไมต้องแปลงแม็กด้วยครับพี่ อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วมันล้นไหม
ล้น
ล้น
ถ้าไม่อยากล้นก็เอาแม็กที่แบบว่า 8.5 นะที่แบบไม่ล้นอ่ะมี ฝาโปรงคาร์บอนเบิกใหม่คานหน้าแผ่นเพจเดิม สวย บอกแล้วไม่ไหวอย่าฝืน ฟรีดาว ไปที่ไหน ไม่ไหวเงินดาว มาหาไอเสมรถซิ่งฟรีดาวด้วยกันโอเคปะ
โอเคครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ